เออ ส่งกล้องหน้าให้ไบร์ทเลยดีกว่าเหนื่อยแล้ว พี่ไม่รู้ไปปั๊มเนี่ย
เฟิร์น
เย็นมันฮา เร็ว เย็นมันฮา
ปาก
อาปากกว้างๆอาปากกว้าง
เอาฟันเยอะ
ไปเนเล่นดี
เนี่ยเหรอ
ฉากไหน
ฉากโกรธฉากโกรธ
ๆฉากโกรธ กลัวไหมอะ อย่างนี้
ไปเนเล่นดีค่ะ
ดีดี
รอค่ะดูสองรอบ ดูอีกรอบมาไป
มันหดหูไม่ชอบหดหู มันหดหูอ่ะ
ละครน่ะเหรอ
แต่เนสไม่ได้เล่นหดหูนะ เนสเล่นเป็นสดใส
โดนมันหดหูไง
ต้องเล่นแบบเจ้าชู้แบบไบร์ทใช่ไหม
แน่
จะชอบ
ชอบดูอะไร
ในบทเจ้าชู้แต่นอกจอ
เอ๊ะพี่ตุ๊กนี่ลีลาหรือเปล่าฮะอยู่ไหนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลีลา
เดี๋ยวพี่ตุ๊กอย่าเพิ่งมา
รู้ทันด้วยเนี่ย
ไปจับเปิด มันคนหลงไป
พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊ก
คือชื่อตุ๊กไม่ชื่อต๊อก
พี่ตุ๊กน้องตามแล้ว
ถ้าชื่อตุ๊กก็ชื่อต๊อก
พี่ต๊อก
ไปเปลี่ยนชื่อกันอีก
พี่ตุ๊ก
อะไรอ่ะ
อย่าไปแกล้งมัน
เฮ้ย
น้องมันจะ
ผอมเลยอะแต่จริงๆตัวนี้ดูผอม
เนี่ยเหรอ เอ็มเทียร์
เราจะส่งของ เอานี่
ต้องให้ก่อน
เล่นกล้ามมาก
ไม่งั้นจะได้รูปเหรอ มันต้องได้รูปอันได้คลิปมา
ไปตามในมือ
ทางไหนอ่ะ
ขึ้นทางนู้น
รถตัวเองอยู่ไหนอะ